เขาย้อมกันหมดเลย แล้วก็เพื่อนๆพี่เขาก็จะถามว่าวันนี่ผมสีจริงหรือสีย้อมก็บอกว่าสีจริงๆสีธรรมชาติเลยเขาก็ทึ่งกันนะเนาะว่าอะไรอายุขนาดนี้แล้วไม่มีผมหงอกเลย คือพี่เป็นคนไม่ชอบย้อมผมก็เห็นเพื่อนๆเขาตอนนี้คือคนอายุเท่ากันเนี่ยเขาย้อมผมแล้ว คือผมเขาขาวหมดหัวแล้ว พี่เป็นคนไม่ชอบสารเคมี ไม่ชอบย้อมผม ไม่ชอบทำสีผมคืออยากจะหาอะไรที่มันมาช่วยตรงนี้คือไม่ให้เราไปเจอกับสารเคมีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองมาใช้ดูว่ามันจะหยุดหงอกจริงไหมมันจะช่วยได้จริงไหมแต่หงอกถามว่ามันหยุดเลยไหมมันก็ไม่ได้หยุดแต่ว่ามันก็เหมือนชะลอค่ะเพราะว่าตอนนี้พี่ก็59แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ย้อมผมเลย
ค่ะ ค่ะ ทำไมพี่วันถึงตัดสินใจเลือกแนะนำ My Organic ให้กับเพื่อน
พี่ก็คิดว่าส่วนตัวของตัวเองที่ใช้น่ะพี่คิดว่ามันได้ผลระดับหนึ่งอ่ะคือถึงไม่100%ก็ด้วยว่ามันหลายอย่างคือวัยของเราด้วยอะไรด้วยแต่ก็คิดว่าได้ผล80-90%นะคะก็เลยอยากจะแนะนำให้น้องอย่าไปคิดว่าราคามันสูงราคามันแพงแต่ว่าคือขวดนึงเนี่ยมันไม่ได้ว่าใช้ได้แค่อาทิตย์สองอาทิตย์มันใช้ได้เป็นเดือนหรือ2
อืม อืม
เดือนมันคุ้มค่ะกับที่เราจะต้องไปเสียเวลาอยู่กับร้านเสริมสวยแล้วก็ไปเสียเวลาให้เขาเอาสารเคมีมาใส่บนศีรษะเราซึ่งมันอันตราย